สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เหมือนเดิมนะครับ ส่งตรงจากนครศรีธรรมราชเลยครับ นี่ครับส่งตรงจากทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับแอดมินอุทิศดัมดัมมี่ดัมมี ของแท้ต้องที่นี่นะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ เริ่ม เริ่มแกะเลยนะครับ ดูว่าจะเป็นอะไรครับ สั่งไว้เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ จองไว้ จองตึ๊ดตึ๊ดตึ้งตึ๊ดตึ้ง ตึ๊ดแทนเป็นอะไรครับเป็นอะไร ตึ๊ดแทนมาแล้วกล่องสวยจังวะ ยอดทรัพย์หกสี่นะครับ
มันเป็นถุงอย่างนี้เลย
ทรัพย์หกสี่ เนี่ย สวย
เนี่ยอันนี้ยังสวยเลย
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อืม
ก็เป็นไอ้นี่ไง
อืม ขวัญถุงนะครับขวัญถุงรีวิวไปแล้วหลายคลิปครับ
เนี่ย อันนี้ไม่มีที่ติดเลย
อันนี้ขวัญถุง เนื้อเอเหรียญขวัญถุงนะครับเขาสร้าง เหรียญขวัญถุงสร้างอะไร ทองแดงสร้างหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับ ทองแดงนะครับเหรียญขวัญถุงนะครับเหรียญเหรียญสองเหรียญเนี่ยเขาจัดสร้าง หนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญครับ อืมครับ
เปิดอันนี้ก่อน
อืมเปิดไปเลย จะแทนจะเป็นอะไรครับ กล่องกำมะหยี่ยังสวยเลย ฟ้าบ เปิดเปิดฝั่งไหน แทน โอ้เป็นมงคลแปดเหลี่ยมนะครับ เป็นเหรียญมงคลแปดเหลี่ยมเป็น
เล็กมาก
เป็นเนื้อเงินเป็นเนื้อทองแดงและเนื้อทองเหลืองนะครับก็สร้าง เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ ใส่กล่องกำมะหยี่อย่างดีครับ เหรียญแปดเหลี่ยมนี่ครับเลขเลขแปดก็เป็นเลขมงคลนะครับเท่ากับรวยรวยเงินรวยทองนะครับรวยรวยรวย แปดเหลี่ยมนะครับหรือว่าใครจะอยู่ทางสามแพร่งครับไว้ติดหน้าร้านหน้าบ้านก็ได้ครับเปลี่ยนจาก ร้ายกลายเป็นเฮงเข้าบ้านครับสะท้อนเฮงเข้าบ้านนะครับ หรือจะไปทำเป็นหัวแหวนหัวเลดก็ได้นะครับ เล็กประมาณกี่เซนเอาวัดวัดวัดดูเทียบเทียบดู เทียบให้เขาดู
เทียบแต่ละ
โอ้ เทียบแต่ละเหรียญโอ้เหรียญหนึ่งประมาณเซนเดียวเองครับ เล็กเล็กใช่ไหมประมาณหนึ่งเซน หนึ่งเหรียญประมาณหนึ่งเซน เหรียญมงคลแปดเหลี่ยม พุทธคุณรอบด้านครับพุทธคุณครอบจักรวาลครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยสะสะท้อนแสงยิ่งหายเลย
ยังไงปรับเลย
เป็นเนื้อเนื้อเงินเนื้อทองเหลืองและเนื้อทองแดงนะครับ สร้าง เจ็ดหมื่นห้าพัน อันนี้ก็เป็นเลขท้ายๆนะครับ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสี่พัน
ใช่ไหม
เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ อันนี้อันนี้เป็นอะไร แกะนะ
อันนี้เป็นหล่อเงินแน่เลย
สนใจสอบถามสอบถามเข้ามาเลยนะครับสอบถามเช่าบูชาสนใจรายการไหนครับ ยอดทรัพย์หกสี่หรือเป็นทรงน้ำหกสามก็มีนะครับ
แกะยาก
แต่ตะแตรนโอ้โหอันนี้เนื้อเงินเลยครับ หล่อลอยองค์ครับเนื้อเงิน เหรียญหล่อลอยองค์ครับเนื้อเงินขนาดหนึ่งนิ้ว สามเซนหรือเปล่า วัดวัดวัด
ชัดไหม
นี่เอามาฟังนี่กล้องอยู่แถวนี้เออ
ไม่ ชัด
เหรียญหล่อนี้เขาสร้างเท่าไหร่นะ เนื้อเนื้อเงิน เนื้อเงินครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญองค์ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ถือว่าสร้างน้อยนะครับ เนื้อเงินวัดเจดีย์ครับเออหนึ่งนิ้วพอดีครับ แกะแกะออกมาซูมใกล้ๆเลย ตั้งตั้งบนกล่องเลย ตั้งบนกล่องนั่นแหละตรงนั้นแหละเพราะว่า
งานละเอียด
ซูมเกินไป สร้างแค่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
อืมตรงนั้นแหละ
เห็นชัดไหมครับโอ้ย ซูมให้ดูหล่อๆนะครับอ่า เหรียญเล็กมากนะครับองค์เล็กมากครับ สวยงามครับอันนี้เป็นขวัญถุงครับขวัญถุงก็แกะ ให้ดูหลายหลาย อี พี แล้วครับอันนี้เขาเรียกแปดเหลี่ยมครับมงคลแปดเหลี่ยมครับ
นี่มีโค้ดไหมเนี่ย โค้ดอยู่ตรงไหนอะ
ด้านหลังก็เป็นยันนั่นไงโค้ด
อุ้ย อ้าว หมุน
สายเฮงแดนใต้ครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับอันนี้เขาเรียกหล่อลอยองค์ครับ ขนาด หนึ่งนิ้ว
โค้ดอยู่ใต้ฐานหรือว่าอยู่ตรงไหนนะ
เลขโค้ดอ่ะ ไม่มีกล้องส่องพระของเขานะมันเล็ก
อืมนั่น
เลขโค้ดอยู่ข้างหลังครับ เลขโค้ด
นี่
เลขโค้ดก็ หนึ่งศูนย์สองห้าสองครับ สนใจเช่าบูชาก็ติดต่อมาได้นะครับ
ห้าสอง
สายเฮงแดนใต้ครับ
ห้า
ให้ดูนะครับ ของแท้ต้องมีโค้ดวัดอย่างนี้ครับ ส่งตรงจากวัดเจดีย์นะครับจากที่นี่แท้แน่นอนครับ พ่อค้าแม่ขายครับมีติดไว้นะครับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจครับ ขอได้ไหว้รับขอได้ทุกอย่างจริงๆครับชื่อนี้ครับ ส่วนเหรียญมงคลแปดเหลี่ยมนี่ก็ข้างหลังก็จะเป็นยันครับ เป็นชุดนะครับเขาทำมาเป็นชุดครับก็เนื้อเงินเนื้อทองเหลืองเนื้อทองแดงครับ สวยมากนะครับ ใครอยากสนใจอยากเอาไปสะท้อนความเฮงเข้าบ้านก็ติดต่อมาได้นะครับเหรียญมงคลแปดเหลี่ยมนะครับ
เอามาเทียบกันกับอันนี้ ยังไงวะ อ่ะเทียบ
แปดเหลี่ยมเลขแปดคนจีนเขาก็ หมายถึงรวยรวยนะครับ อันนี้คือ สลึงครับเอาเหรียญบาทมาดีกว่าเขาจะได้มองภาพออก จะไป ทำจี้แหวนหรือว่าเป็นจี้สร้อยก็ได้ครับเลี่ยมคอนะครับนี่ครับเทียบกับเหรียญบาทนะครับ เลขกับเหรียญบาทอีกครับหรือว่าจะให้เด็กห้อยหรือว่าให้ผู้หญิงห้อยก็สวยนะครับไปเลี่ยมทองใส่หรือว่าไปทำแหวนใส่ หรือเอาไป ไว้ตรง บ้านหน้าบ้านทางสามแพร่งอย่างนี้ก็ ไม่สามแพร่งก็ได้ครับเอาไปสะท้อนความเฮงเข้าบ้านครับพุทธคุณ ดีจริงๆครับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์อันนี้เป็นพิมพ์แปดเหลี่ยมอันนี้เป็นหล่อลอยองค์ อันนั้นอันนั้นเป็นขวัญถุงครับพิมพ์ขวัญถุงครับ สนใจแบบไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับ จะทิ้งเบอร์โทร Facebook ไลน์ ไอ ดี ไว้ครับ ใต้ใต้คลิปนี้ครับหรือว่าเม้นเม้นใต้คลิปนี้มาก็ได้ครับ ออนตลอดอยู่แล้วครับออนยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับมีอะไรก็จะมาแกะให้ดูเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ หล่อๆก่อนจบคลิปหน่อย สวัสดีครับ